สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะผมในรายการ JFS Gamer นะครับ
วันนั้นมัน
วันนี้มาอยู่กับเกม Don't Starve Lake of Giants วันนี้มาอยู่กับ mod Up and Away
ว้าย
เห็นไหมนี่หู
นั่นน่ะ
ต่อจากเมื่อกี้นะที่สอนลง mod ไปก็ที่ลงมา
ไปไหนอ่ะ
Away on Status นะฮะ ก็อันนี้ไม่เกี่ยว ลงเองแหละ ก็
กดไทยอะไรล่ะ
ผมเปิดอันนี้ไปเปิดไม่ได้แล้วกัน
โอ้ไหนหมด
นะอาจจะไม่เปิด minimap วันนี้เปิดไว้เหมือนกันmini tool ปิด mini tool ปิดนะฮะส่วน Up and Away เปิดไว้คุณเนี่ยเริ่มปิดสมาคมพวกช็อปเปิดไว้นี่เปิดไว้
ไปไหนกันเนี่ย
คุณนะ ก็ mod อันเนี้ยทุกคนงงมากๆว่ามันคืออะไรมันช่วยหาควายได้ง่ายๆนะครับ เอาผมจะปิด map level นะฮะมันจะได้มันเห็นพวก map เลย ก็เปิดอันนี้นะ The Walking Dead นะก็ apply
มันโม้แดกแม่งหมดเลย
แม่ นะก็2 ทุ่มแล้วพรุ่งนี้น้องบุ๊กไม่อยู่แล้วสุดยอด
เพื่อนนะ
นะแล้วก็เข้ามาที่ mod อีกทีนะฮะมันจะถูกเปิดอันนี้จะถูกปิดนะฮะ ก็ลุ้นอยู่อ้าวนี่ทำไมอันนี้ไม่เปิดวะ ก็ของกูมีเลยเราจะเราทำไมไม่เปิดกูวะ
ภาคไหนภาคสามอ่ะ
แน่เบาเสียงหน่อย เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย เบาเสียงหน่อย
ก็เบาเสียงมึงก่อนเนี่ย
เบาแน่ไม่ถามเบาเสียงทีวีก่อนเถอะ นะฮะ
อ่ะทิ้งหอยเนี่ย
เปิดอยู่ปะวะ เย่เปิดแล้วก็ cancel โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น Maxwell นะฮะ save ที่4 save ในตำนาน ที่ตัวนี้ผมตายวินสัน เราจะมาแก้แค้นนะฮะให้แม็กเวลมาแก้แค้นแทนเนี่ยมี The Walking Dead นะตัวที่อะไรมาเนี่ยตัวท็อปนะนี่ก็วินนี่นะฮะชื่อวินนี่นะสัปดาห์เอา mod S M ไม่ใช่ Up and Away นะฮะ
แม่ตุ๋นไข่มั่งแม่
ต้องมี DLC ก่อนนะมาเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงไปเยอะละ
ไทยเราไม่
เอามี paper วิฟิต
ซื้อมา
ไข่มีกี่ใบน่ะ
apply
ก่อน
ไว้นะฮะ
เนี่ยเหรอ
ฟางซื้อมากี่ใบอ่ะ
เราขาดได้เวทนะไอ้เฮียเด็กทางไรนะ
ใบเดียวอ่ะ
เปิดแล้วแซมมาด้วยนะมาเคลียร์วอลกันหน่อย สักหน่อยนะสักหน่อยสักหน่อย นะหน่อยหน่อย ต่อไป ตอนนี้ไม่เอานะเราไม่เอาอันนี้เราไม่เอา
เป็นเหล่าที่วัด
อันนี้เรากันเยอะๆนะ ก็ได้ยินเสียงพัดลมแทรกเข้ามาขอไป
ฮัลโหลพี่โยก
ระหว่างโรโบบอสบอส
หมูนะหมูเราต้องการเหมือนกันนะ
พี่ว่าไงนะเข้าใจ
ส่วนนี้นะไม่เอานะผมกลัว กลัวจริงนะส่วนควายก็นะมองเอามอไปแล้วกัน
ใช่ ที่จริงอ่ะที่รับ ค่าไว50 บาทนะ
นะมอนะก็อันนี้ก็ปล่อยไว้แล้วกันเดี๋ยวเราไปฆ่ามันกันนะ
จ่ายแยกไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนี่สมัครอะ
ก็เราจะมาปรับอะไรกันนิดนิดหน่อยหน่อย
อันนี้เป็นแบบว่าวันนี้เราจะลองด้วย
เปิดไว้นี่อันสองอันนี้เปิดไว้นะดีแล้วนะเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้
อยากเกินไปแล้ว
default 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 บอส default หมดเลยแล้วกันแล้วก็ไอ้พายแล้วก็สตาร์ท
อ๋อถ้าสมัครถ้าพรุ่งนี้พี่สมัครแล้วหนูไปดูสมัครก่อนหน้านี้ก็จะสมัครถ้าไม่อย่างนั้นก็วันบนวันเสาร์ไอ้บนวันอาทิตย์
อะไรวะ ถ้าผมใช้ mod ด้วยนะก็ต้องขออภัยนะแต่ไม่ได้เสกอะไรนะไม่ได้เสก ก็
อ๋อ
วันนี้ได้โทรศัพท์นะก็จะแจกเบอร์กันไว้นะมีอะไรก็ติดต่อมาอยากให้ผม
ใช่
cast เกมอะไรก็บอกมา
เพื่อน
แต่ถ้าเป็นเกมพวก
ของแม่
PS2 PSP เงี้ยไม่ได้หรอกเพราะว่าผมไม่ได้
เดี๋ยว เอ้ยหลานไปซื้อ
โอ้ยเกิด
เนื้อ ไอ้ที่เกียจหนังสือมันแพงนะ 8,000 กว่า
เออพูดถึงว่า
พันกว่านะฮะ 800ยังไม่มีปัญญาเลย10 บาทยังไม่มีปัญญาเลย นะเดี๋ยวก็ add Steam มา
แม่โทรศัพท์แม่ไปไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่น่าจะว่า
add Steam มาได้ถ้ามีเสียงคนแทรกเข้ามาก็ขออภัย
หนูได้เผื่อไปคุยเรื่องวันสมัครเราก็ไปดีใจที่กัน
ว่าบ้านผมปืนดังนะไม่ได้อยู่ในห้องส่วนตัวนะฮะ เรามีบ้านนะฮะ
โอ้ยไม่เป็นไรเอาการเรียกตัวหนึ่ง
ตอนนี้ก็
ที่ได้กี่
เช่าบ้านอยู่นะถ้ามีบ้านจริงๆก็อาจจะอยู่ห้องคนเดียวเลยนะ
โอ้โห ได้ไม่เยอะนะได้ไม่ติดเป็นตอนแรก
คลิปแม่งเป็นชั่วโมง นะเปิดมาเฮ้ย
ก็เดี๋ยวเราไปลองโทรกันที่นู่นก็ได้
เฮ้ย
เรามีอัพไลน์ตัวอะไร
อะไรเนี่ย ไหนสีดำเป็นลัด เดี๋ยวจริงๆอะไรอย่าง เฮ้ยทำไมเป็นไง ไม่เป็นไง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ <laughs> พี่ตัวโคตรสูงเลยว่ะ กระตุกว่ะ กระตุกจุงเบย ตรงนี้อะไรวูดเดนติงไม่ใช่ไม่ใช่วูดเดนติง แม็กเวลอยู่นี่เพื่อน เดี๋ยวผมขอไปปิด mod ดีกว่า รู้สึกนะฮะปิด mod สักครู่แล้วกัน
ซื้ออะไรเอาอะไรมั่งเนี่ย
ตังค์อ่ะ
หวานนะ
ไม่ใครไปซื้ออ่ะ
แม่ไปเองคุยโทรศัพท์มันจะจ้าร้านปิด
ปิด mod ดีกว่า
ถึงแล้ว
ไม่ใช้ตังค์มันออกไปมั่งอ่ะ
ต่างนั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ
เล่นเกมเลยทำอะไรมันอ่ะ
ไปปิด mod อันนี้นะเพราะมันไม่ดีจริงๆ
อะไรมั่งอ่ะ
ซื้อปลากระป๋องอะไร
แอปไร
ของ
ก็ขอใครนะเสียเวลามานานแล้วเกือบ10 นาทีแล้วเนี่ย mod ก็เสร็จแล้วเข้าที่ option หน่อยๆ control ตัว F เหมือนเดิม setting เป็น7นะเป็น7เหมือนเดิม จริงๆมันไม่เป็นนะฮะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะนี่ survivor control continue mod ที่ผมโหลดมาไม่รู้คืออะไรนะ อาจจะได้เสียงเบาๆหน่อยนะฮะ ขนาดเสียงใน สายไม้ไม่ได้เสียบเนี่ยไม่ได้ใช้ไม้ด้วย เห็นตรงนี้ไหมฮะมันจะมีมาเกินหน่อยก็ขออภัย เนี่ยฮะมันจะมีเกินมา พอดีเราจะรอเก็บเกลีย ฟาดฟาด ฟาดไปหนึ่งที ตัวนี้นะฮะไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะ สมองลดทั้งวันนะไม่ลดนะ
ร้อยล้านที่กำลังชมการถ่ายทอดในขณะนี้กับสุดยอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เริ่มมี75เองว่ะ
และยังเป็นหนึ่งในสุดยอดเหตุการณ์ที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก
หมู ต้นไม้มันเยอะมันกระตุกนะ มาช่วยแล้วโอ้โห กากโดนฟันทีเดียวเราได้เกียร์มานะของดี นะนี่ก็จะใส่ backpack ได้ใส่หมวกได้ใส่เสื้อได้ใส่ของที่เราต้องการ นะ
เวลาเราเก็บ
นี่ตรงนี้ที่เราเกิดนะ
เป็นทางการ
อู้เจ้าของดี มันกระตุกหน่อยขออภัยแต่ผมขอปิดหลายอย่างนะฮะ แล้วนั่นมันกระตุกนะขอปิด เอามาชี้BlueStacks รู้สึกว่า BlueStacks ก็ต้องปิดนะ
แล้วว่าเราขาดการติดต่อ
นี่ก็ปิดนะ
อพอลโล 11นั่นคือ
พวกจะไม่เห็นแต่ผมเห็นคนเดียวเฮ้ยโอ้โห
ไกลของดวง
เฮ้ยนี่มันเกาะไม้ครับ29%สุดยอด ยาฮูนะฮะได้ของดีนะฮะ อยากหาเอฟเฟกต์มาใส่เหมือนกันนะ intro ฮะแต่ขี้เกียจ มันตัดต่อนานนะครับผมกินเข้ามา สมองมีแค่200เท่านั้นนะ ความหิวลดลงเรื่อยๆเลย นี่ฮะนี่คือก็ minimap นะ minimap ผมเดินมา ก็เจอ spider นะฮะล่อไปหา เฮ้ย นี่ต่อยเลยใช้หมัดต่อยโดยเฉพาะ มานี่มานี่มานี่เต้ I kill now I kill now I kill now แล้วอ่ะ I kill now และโอ้โหกว่าจะใช้ได้แล้วมันมีช่องเกินนะขออภัย โอ้ยลบ4เองกากอีหนูอีหนู เก็บนะไว้จ้างพวกหมูนะฮะ เก็บอันนี้ไปด้วยนะ spider
ขายได้ไงในลูกละ5เนี่ย
clan ก็มือมันพังแล้วใช่ไหมไปตีบ้านมัน ใช้หมัดต่อยนะ หนาจังวะเสียเวลานะเฮ้ย ที่เราไม่ใช่ดาบเพราะว่าเดี๋ยวสมองก็ลดหวบนะครับ เราไม่จำเป็นต้องชี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันขึ้นให้เรา เสียงมันจะแปลกๆไปหน่อยนะฮะ ไม่มีฟินเลยเหรอวะ โอ้เล่นแม็กเวลนะ กว่าจะได้มานี่ทั้งคืนอะ เล่นตั้งแต่5 ทุ่มอะยันเช้ากว่าจะได้ตัวนี้มา แล้วก็เฮียเวสด้วยแม่งยังไม่ได้สักที ผมว่าผมจะไฟกับหมูนะแต่ไม่เอาเดี๋ยวจ้างมัน แล้วตามมา you feeling ตามมาไอ้หมู ออกไปออกไป แต่ไม่หมดนะเดี๋ยวเราไม่เก็บพวกสติ๊กนะไม่สน แต่ไงเราก็ต้องสนนั่นแหละ เอาเดี๋ยวหาฟินกันทำพี่แอ๊กนะฮะพอดีเราเจอหินแล้ว เฮ้ยเราเจอเขียดหนองน้ำอะ โอ้โหที่หายแล้วนะมืดครับ ปลูกได้เปล่าวะ ผมเห็นพี่แซมเขาปลูกได้อะ ก็เราอยากรู้ว่ามันปลูกยังไง เอาแล้วตอนนี้ มีดาบอะไรดับไหมอะไม่ดับ เฮ้ยยา โอเคดูมันไฟไปนะ ตายแล้วตัวมันกบยานะมึงกูฆ่ามึงนะ ปลูกกากจังวะมันกบ เล่นแม่งเลย ให้กูช่วยไหมมันกบ เฉดแม่งฆ่าได้ว่ะ ลุมสกรรมอย่ามาลุมกู อย่า กูไปก็ได้กูไม่ยุ่งกับมึงก็ได้วะ อย่า มาจากเขตของน้ำไอ้เหี้ยไม่ได้สัตว์ เหี้ย นะเราผมจะสร้างแคมป์ไฟ แต่ไม่มีแคมป์ไฟว่ะ มาพี่แอ๊กเลย เราไปตีหินกันดีกว่านะ เป่ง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 นะ สุดท้ายของเต็มสัตว์ อะไรดีวะเนี่ย สุดท้ายแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วมืดแล้ว เผาแม่ง ต่อไปสิ โอ้ยโอ้ย
แบล็คไม่กินทำไมวะ
วัดหนึ่ง
แดกไม่หมด
เอ้ย I can see you back นั่นเนี่ยไออะไรนะ The light is back นะ เดี๋ยวรอเช้าเดี๋ยวผมจะพักคลิปสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะกินข้าว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแค่ต่อนะแค่ต่อแน่ๆ โอ้ เดี๋ยวหมูเป็นไรเนี่ย หิวจังเบย เช้าวันเดียวนะ ก็เดี๋ยวเอาฟินก่อนแล้วกัน ทำ อันนี้ แล้วก็ไปขุดไม้นะครับ ก็เจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวถ้าชอบก็ไลค์ subscribe เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้ทางด้านล่าง description ทางด้านล่างนะฮะ ถ้าว่ายังไง ถ้าใครอยากให้ผม cast เกมอะไรก็บอกนะ อยากให้ cast เกมอะไรก็บอกนะเพราะว่าผม cast ได้ทุกเกมเลยแล้ว ยกเว้นเกมพวก PS3 PS4 นะ Don't Starve อยากให้เปลี่ยนแปลงอะไรก็บอกมานะฮะ จะเปลี่ยนให้ทุกอย่าง ก็ ไงดีวะ เรียกมันออกมา ไปตัดไม้ไปตัดไม้ ตัดไม้ดิวะ อ้าวกูบอกจะตัดไม้เอ้ย จะฆ่ากูไง หินไม่ครบ4ก้อนว่ะ อุ้ย สมองลดครับ เราค่อยกลับมาเก็บของหาหินก่อน เราเดินผ่านหินมาแล้วเนี่ย ก่อนดูก่อนดูก่อน ถ้ามีสโตนสักอันก็ยังดีนะ เยอะนะ ปิ้นเมียนเดียวเก็บไว้ทำไม ก็นะฮะอย่าลืมชอบก็ไลค์สับเราเจออยู่แล้วอย่าลืมชอบก็ไลค์สับไฟนะฮะ ก็ บ๊ายบายครับเจอกันหน้าครับสวัสดีครับ